สอนวาด My Sweet Piano จาก Sanrio by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดหน้าก่อนค่ะ ขีดเส้นโค้งมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ จะวาดเป็นขนแกะค่ะ ซึ่ง My Sweet Piano เนี่ยคือเขาจะเป็นแกะน้อยสีชมพูน่ารักน่ารักนะคะ เป็นเพื่อนกับ My Melody ค่ะ วาดตาจมูกแล้วก็ปากจะเป็นจุจุแบบนี้นะคะ จากนั้นก็วาดหูค่ะ ตรงนี้จะวาดมือนะคะ วันนี้จะวาด My Sweet Piano เขาทำท่าตกใจค่ะ เขาจะมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะ ก็คือ hitsuji นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะวาดทั้งแขนก่อนนะคะ จะมีขนปุยๆรอบตัวเลย จากนั้นก็วาดตัวที่เป็นขนปุยๆบนหัวนะคะ หรือจะเรียกว่าผมก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเส้นโค้งๆหยักๆไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอลบตรงบนหัวนิดนึงนะคะ พอดีว่ามันไม่ได้ส่วนโค้งที่ครูพี่เพื่อนต้องการเนาะ เส้นล่างนะคะ เราสามารถลบหรือไม่ลบก็ได้นะคะ ถ้าเราดูออกว่าเอาเส้นไหนก็ไม่ลบก็ได้ค่ะ อ่า พอครูพี่เพื่อนได้เชฟแล้วนะคะ ก็จะมาวาดขนปุยๆที่ลำตัวอีกค่ะ ก็จะเป็นท่ายืนนะคะ เนี่ยค่ะ จะมีขาโผล่มา เดี๋ยวขอลบตรงขาด้านนี้นิดนึงนะ อ่า ให้มันป้านออกมาแบบนี้หน่อยค่ะ จากนั้นนะคะ เท้าก็จะโผล่มาลักษณะนี้ค่ะ เข้าหากันแบบนี้นะคะ เราจะตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำนะคะ ถ้าใครไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึมได้ค่ะ ขอเรียกว่าเจ้าเปียโนจังนะคะ เป็นชื่อที่ My Melody เขาจะเรียกอยู่เสมอเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ตัดตามเส้นที่เราร่างได้เลยค่ะ ลบเส้นล่างให้สะอาดนะคะ ถมดำดวงตาก่อนแยกย้ายไประบายสีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ My Sweet Piano ของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะ